อ่ะโอเคได้ละ มีดเนี่ย มันชัดจริงนะแต่ว่ามัน มันจะไม่เหมือนซูมเนาะมันจะเห็นข้างๆเนาะ อ่ะมาค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะ มาเป็นการนำเรื่องความรู้เรื่องอลำดับเลขคณิตมาใช้นะคะ น้องครับ แมวแมวอ่ะมาดูเรื่องของลำดับเลขคณิตสูตรลำดับเลขคณิตว่าไงนะคะพจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต
เอ เอ เอ็นเท่ากับเอหนึ่งบวกเอ็นลบหนึ่งคูณเก้าเท่ากับ
อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงอ้าวทำไมประกาศไม่ได้ เนี่ย เป็นซะอย่างเงี้ยนะชีวิตออนไลน์อ่ะ เอ เอ็น นะคะ เอ เอ็น จะเท่ากับ เอ หนึ่งเนาะ
เอหนึ่ง
อ่ะ เอ หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยวงเล็บ n ลบด้วยหนึ่งนะคะ
เอ็นลบหนึ่ง
n ลบด้วยหนึ่งแล้วก็คูณด้วย d นะคะอันเนี้ยสูตรนี้ทำมาหากินได้ตลอดนะคะตลอดปีตลอดชาติตลอดกาลและนานเทินตึงตึงตึง <laughs> อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนมาดูโจทย์ ของคือลำดับเลขคณิตอ่ะมันก็จะวนเวียนอยู่แถวเนี้ยในสูตรเนี่ยมันจะมี เอ เอ็น มี เอ หนึ่ง มี n มี d นะคะเวลาที่เราโจทย์เอ่อเวลาที่เราเจอโจทย์ที่มันเป็นพวกของลำดับต่างๆนานาเนี่ยให้ดูก่อนว่ามันเป็นลำดับอะไรนะคะอ่ะดูตัวอย่างนี้เขาสั่งมาว่าจงหาพจน์แรกของลำดับเลขคณิตนะคะที่มี เอ สี่ เท่ากับ ยี่สิบหก แล้วก็มี เอ เก้า เท่ากับ หกสิบเอ็ด นะคะประเด็นสำคัญคือตอนนี้ สิ่งที่โจทย์อยากรู้คือหาพจน์แรก พจน์แรกคือ A อะไรคะ แสดงว่าเขาต้องการหาอะไร อ่าหา เอ หนึ่ง นะคะซึ่งโดยปกติลำดับที่เราเจอเราจะเจอ เอ หนึ่ง ก่อนถูกไหมเราจะเจอ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อย่างนี้ไปแต่ครั้งนี้เขาไม่ให้มานะคะแต่เขากลับกลายเป็นให้ A อื่นๆมาที่ไม่ใช่ เอ หนึ่ง นะคะแต่ยังไงซะนักเรียนต้องไม่ลืมว่ามันจะยึดขึ้นอยู่กับอีสูตรนี้แหละ นะคะขึ้นอยู่กับอีสูตรนี้นะคะอ่ะทีนี้สิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือ เอ สี่ เนี่ยถ้าเรามาเขียนอยู่ในรูปสูตรนะคะ เอ สี่ จะได้เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับกี่ D จำได้ไหม ครูเคยบอกไปแล้วละนานและหลายครั้งละตอนนี้เราต้องการ อยู่สี่ตัวถูกไหมคะแล้วเรามีแล้วหนึ่งพจน์เราขาดอีกกี่พจน์ ขาดอีกกี่พจน์คะ
ขาดอยู่สามพจน์
อ่าตรงนี้ก็จะเป็น สาม ดี ค่ะอันนี้ นานแล้วแผนนี้ประมาณสักสองสัปดาห์ไปละอ่าแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็น เอ เก้า นะคะ เอ เก้า ก็จะเป็น เอ หนึ่ง เหมือนกันแล้วบวกอีกกี่ D คะ ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบเก้ามีแล้วหนึ่งขาดอีกเท่าไหร่
แปด
อ่ะหนูก็ใส่แบบนี้ไว้ แปด ดี อันนี้ที่มาของมันอ่ะถ้าที่มาจริงๆก็คือ มันคือ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบด้วยหนึ่งคูณ d ถูกป่ะ ซึ่ง n ของข้อนี้คือสี่ถูกไหมคะสี่ลบหนึ่งเหลือเหลือสามถูกไหมใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกัน ตรงเนี้ย n ลบด้วยหนึ่งนะคะ n ลบด้วยหนึ่ง n ของหนูคือเก้าถูกป่ะ ก็เป็นที่มาของมันนะคะอ่ะทีนี้ให้ถ้านักเรียนเจอโจทย์ที่ประเภทหาพจน์แรกอะไรหรือหาค่า d หาอะไรที่มันอย่างเงี้ยนะคะเป็นโจทย์ที่เขาให้ a อื่นๆมานักเรียนพยายามจัดอยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง บวกกี่ d ก็ว่ากันไปนะคะพอนักเรียนจัดไปแล้วนะคะอ่ะ นักเรียนก็จะได้ เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี ตัวนี้ถูกไหม เอ เก้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก แปด ดี นะคะนักเรียนถ้านักเรียนคุ้นเคยนักเรียนจะเคยเห็นระบบสมการตอนม สาม นะคะ เคยเห็นไหมที่เป็น x บวก สอง วาย เท่ากับ สิบห้า แล้วก็มีอีกบรรทัดหนึ่ง สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งลบ y เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหม ตอนม สาม คุ้นไหมคะอ่ะมันจะคุ้นๆประมาณนี้อ่ะ x บวก y เท่ากับ สิบหก สมมติอย่างนี้แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับ สิบ แบบเนี้ยเคยเจอไหม เคยเจอโจทย์ลักษณะนี้ไหมคะที่มันมี สมการอยู่ด้วยกันสองบรรทัดแบบนี้เคยเจอไหม ตอนประมาณม สาม นะคะเราเรียกแบบนี้ว่าระบบสมการ นะคะ ระบบสมการเราจะใช้ความรู้เรื่องนี้แหละมามาช่วยเราหาคำตอบนะคะอันนี้เราเรียกมันว่าระบบสมการ นะคะอ่ะทีนี้อันดับแรกนักเรียนมาจัดอยู่ในรูปนี้ก่อนแล้วนักเรียนรู้ว่า เอ สี่ มีค่า ยี่สิบหก ถูกไหมคะใช่ไหม เอ สี่ มีค่า ยี่สิบหก หนูก็เอาสมการนี้มาเห็นไหมคะ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี เนี่ย เท่ากับ ยี่สิบหก เอามาเขียน งงไหมอันนี้งงไหมยี่สิบหก ก็คือ เอ สี่ ถูกไหมคะแค่สลับฝั่งเฉยๆถูกปะเนี่ยคล้ายๆกับอีวงกลมนี้เลยใช่ไหม งงไหมอันนี้งงไหมคะ มีใครงงไหมเงียบเท่ากับ
เข้าใจ
<laughs> เงียบเท่ากับเข้าใจทุกคน อิ่มข้าวอย่างเนี้ยหลับอยู่ อ่ะต่อมา เอ เก้า นะคะก็คือ เอ หนึ่ง บวก แปด ดี เท่ากับ หกสิบเอ็ด ตัวนี้ก็เอามาใส่ นะคะเอามาใส่เป็นสมการโอ้โหแมวคึกมาก เป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองแล้วนักเรียนเห็นไหมคะว่าตอนนี้มันมี ตัวอักษรไหนเหมือนกันทั้งสองบรรทัดระหว่างสองบรรทัดนี้ มีอะไรที่มันเหมือนกันเดะเลย เหมือนเดะเลย
เอหนึ่ง
อ่ะมี เอ หนึ่ง นะคะโอ้โหเดี๋ยวต้องเอาเก็บแมวก่อนนะขออนุญาตนะ ชานมมอคค่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะบัมกระโดดเหยียบหัวครูแน่เลย มันไม่ไหวจะเอายังไง อ่ะอ่ะไม่อ่ะอ่ะไอ้ไอ้อ้วน อ่ะดู เดี๋ยวถ้ากระโดดวิ่งอีกนะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ จับมันไม่ทัน เอ หนึ่ง เหมือนกัน ให้นักเรียนเลือกกำจัด เอ หนึ่ง นะคะ เนี่ยเหมือนกันนะคะ พอมันเหมือนกันเนี่ย ให้เลือกกำจัดตัวนี้ เอ หนึ่ง เหมือนกันใช่ไหม นะคะ ก็ให้ กำจัด เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เหมือนกัน แล้วนักเรียนดูเครื่องหมายข้างหน้า เอ หนึ่ง เป็น เป็นเครื่องหมายอะไร เห็นเครื่องหมายไหม เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ การที่มันจะ การที่มันจะกำจัดได้อะ เช่นเรามีบวกสามกับบวกสาม การที่เราจะทำให้มันหมดไปก็คือต้องเอามันมาลบกันถูกปะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็ เอาสมการที่สองกับสมการที่หนึ่งมาลบกัน ทีนี้อันนี้อันนี้ทวนของเดิมด้วยนะ พูดถึงของเดิมด้วย ให้นักเรียนดูว่าตัวเลขฝั่งไหนมันเยอะกว่ากัน ทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เลขฝั่งไหนเยอะกว่ากัน เลขอะไรเยอะกว่ากัน ระหว่าง ยี่สิบหก กับ หกสิบเอ็ด อ่ะ เลขไหนเยอะกว่ากัน เอาเงียบ เดี๋ยว เดี๋ยวบทวอลแป๊บนึง ทุกคนกำลังงงอยู่ในเรื่องของระบบสมการ หรือว่าจริงๆเข้าใจแล้วแหละ กูแค่คิดไปเอง อิ่มข้าวใช่ไหม เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนนะ เปิดป้ายก่อนนะ เดี๋ยวต้องมีนิเอ่อ ธัญบุรีมานิเทศใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ป่ะ คาบชุมนุมอ่ะ ใช่ป่ะคะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
คุณหนึ่ง คุณหนึ่ง
ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรกับเขาเลยข้าวฝั่ง
ไม่ไม่ไม่ครูก็เพิ่งรู้เมื่อเช้า ครูเขาบอกว่าฝากแจ้ง ไม่มีใครรู้ ครูก็ยังไม่ได้แจ้งที่ห้องเหมือนกัน เดี๋ยวก็อาจจะไปแจ้งคาบชุมนุม จะไปกะว่าจะไปแจ้งเด็กชุมนุม เพราะว่าเขาบอกฝั่ง เขาเข้าแนะแนวตั้งแต่คาบชุมนุมอ่ะ เออ เดี๋ยวครูต้องปล่อยก่อนด้วย บอกปล่อยก่อนประมาณห้านาที แล้วเดี๋ยวครูหนึ่งจะส่งลิงก์ให้ใน Active ทวารนักเรียนอย่าลืมเข้านะคะ เข้าไปฟังก็ดีลูก มันเป็นการแนะแนวมหาวิทยาลัยอ่ะ เข้าศึกษาต่อ เนี่ย เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
ต้มกินเลย
อืม หนึ่ง นัชชา
อยู่ค่ะ
โอเค นัชชา ยี่สิบหกกับหกสิบเอ็ด เลขไหนมากกว่ากันคะ
หกสิบเอ็ด
อ่า หกสิบเอ็ด มากกว่า แล้ว หกสิบเอ็ด อยู่ในสมการไหนคะ
สมการที่สอง
อ่า สมการที่สอง วิธีการนะคะ นักเรียนพอเราดูแล้วเนี่ย หกสิบเอ็ด มันมากกว่าใช่ไหม หกสิบเอ็ด เนี่ยมากกว่านะคะ หนูก็เอาสมการที่สองอ่ะมาตั้ง ก็จะเป็น ก็จะเขียนแบบนี้นำ สองลบด้วยหนึ่งนะคะสมการที่สองฝั่งซ้ายนักเรียนดูให้ดีนะฝั่งซ้ายก็คือ เอ หนึ่ง บวก แปด ดี เห็นไหมคะอันนี้คือของสมการที่สอง ใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายอะไรลูกตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะ ใครมานะ กันทิชาตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะเมื่อกี้ เนี่ยตามด้วยเครื่องหมายลบเห็นไหมคะ แล้วในวงเล็บ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี นี่เป็นสมการที่ ดูฝั่งซ้าย
สมการที่หนึ่งค่ะ
อ่าสมการที่หนึ่ง นะคะเป็นสมการที่หนึ่ง แล้วฝั่งขวาก็จะเป็นหกสิบเอ็ดเห็นไหมคะก็คือมาจากสมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่งหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างซ้ายสองลบด้วยหนึ่งขวาของเท่ากับก็สองลบด้วยหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ครูกิ๊กใส่วงเล็บในสมการที่หนึ่งเพราะว่าการป้องกันว่าเกิดมันมีเครื่องหมายลบอะไรอยู่ในวงเล็บเนี่ยมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะแต่ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้ไม่มีหรอก แต่ว่าฝึกเอาไว้ให้ชินนะคะแล้วหนูก็เปิดวงเล็บออกคำว่าเปิดวงเล็บออกหมายความว่าเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเครื่อง วงเล็บมันหายเห็นไหมคะ วงเล็บตรงนี้หายไปหนูเอาลบเนี่ยเข้ามาคูณตรงนี้ทั้งสองจุด อันนี้ครูกิ๊กอธิบายค่อยๆไปเลยนะแบบละเอียดยิบเลยนะไม่รู้ว่ามันช้าหรือมันเร็วนะคะแต่จะค่อยๆไปก่อนเนาะอ่ะพอเปิดวงเล็บออกก็จะเป็นลบ เอ หนึ่ง ลบ สาม ดี อันนี้งงไหมคะ มีใครงงไหมถ้าผิดทักได้เลยนะถ้าครูกิ๊กทำผิดทักได้เลยนะคะฝั่งขวาหกสิบเอ็ดลบด้วยยี่สิบหกเหลือสามสิบห้านักเรียนเห็นไหมว่าจู่ๆ เอ หนึ่ง มันก็หายไปเห็นไหมมันหักลบกันหมดที่เอาสมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่งเห็นไหมคะแล้วมันก็จะเหลือ แปด ดี ลบด้วย สาม ดี เหลือ ห้า ดี นักเรียนก็จะได้ค่า d ออกมาเท่ากับเจ็ด ซึ่งยังไม่จบเพราะโจทย์ของเราต้องการอะไรคะเมื่อกี้โจทย์ให้หาอะไรลูก พจน์ไหนคะ พจน์แรกถูกปะโจทย์ให้หา เอ หนึ่ง ถูกไหมคะ โจทย์ให้หา เอ หนึ่ง นะโจทย์ให้หา เอ หนึ่ง จะเขียนซ้ำทำไม โอ้โห โจทย์ให้หา เอ หนึ่ง ถูกไหมคะยังไม่ได้เลยตอนนี้ได้ค่าอะไรมา ได้ค่า d นะคะได้ค่า d นักเรียนก็มาดูว่าสมการเดิมของเราคือก้อนนี้ถูกไหมมีสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองอ่ะนะคะหนูก็เลือกเอาว่าหนูจะแทนค่าอะไรสักเออสมการที่หนึ่งอยู่นี่นะคะหนึ่งหรือสองแบบเนี้ยแล้วหนูก็เอาค่า d ไปแทนนะคะอ่ะค่าครูเลือกไปแทนในสมการที่เท่าไหร่วะ ครูเขียนผิดใช่ไหมนี่ต้องเป็นสมการที่สอง อ่ะค่า d ไปแทนในสมการที่สองนะคะสมการที่สองก็คือ เอ หนึ่ง บวก แปด ดี เท่ากับหกสิบเอ็ดเห็นไหมคะ ค่า d คือคือเจ็ดถูกไหมเนี่ยเอามาแทนเห็นไหมคะค่า d หนูก็จะได้ เอ หนึ่ง บวกห้าสิบหกเท่ากับหกสิบเอ็ดแล้วหนูก็แก้สมการมาพจน์แรกของลำดับนี้ก็จะได้เท่ากับห้าแบบนี้ อืม อ่ะมีใครงงบ้างคะ งงทุกคน เจ้าหน้าที่ capture ได้เปล่าวันนี้ วันนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ห้องนี้ก็เปลี่ยนบ่อยซะด้วย อ่ะ
เรียบร้อยแคปแล้ว
แคปถึงไหนคะถึงค่า D ปะ
เดี๋ยวแคปใหม่ก็ได้ครับ
อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวครูได้ขยับให้
สามสองสาม
อ๋อไม่ใช่
สี่ ห้าหกแคป
โอ๊ย โอเคอ่ะต่อมานะคะเป็นแทนค่า d แบบนี้ กี่โมงแล้วเนี่ยสิบสาม เราต้องเข้าสิบสามห้าศูนย์ ใช่ คุณหนึ่งบอกว่าให้ปล่อยสักสิบสามสี่ห้าโอเคนักเรียนเตือนครูด้วยนะอ่ะโอเคนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นโจทย์อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้ <coughs> ตัวอย่างที่สองนะคะ จำนวนที่เรียงกันระหว่างห้าสิบถึงห้าร้อยที่หารด้วยห้าลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวน อ่านนักเรียนอ่านโจทย์นะคะจำนวนที่เรียงกันระหว่างห้าสิบถึงห้าร้อย ที่หารด้วยห้าลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ อ่ะครูถามนักเรียนนะว่า ข้อความแรกนี้ก่อนจำนวนที่เรียงกันระหว่างห้าสิบถึงห้าร้อยนี่เริ่มที่เท่าไหร่ ตัวแรกต้องเป็นเลขอะไร
ห้าสิบ
อ่ะ ตัวแรกจีนบอกว่าเป็นห้าสิบ มีใครคิดว่าไม่ใช่ห้าสิบไหม อันนี้จีนอ่ะมีใครคิดว่าไม่ใช่ห้าสิบไหมคะ ตอบได้ตอบได้ อ่ะนักเรียนดูคำนี้
หก
คำว่าระหว่าง คำว่าระหว่างระหว่างโอ้ถ้าเกิดเป็น ตอนนี้ระหว่างครูกับนักเรียนมีอะไรกั้นอยู่ โควิด ระหว่าง ตัวนักเรียนกับ อุปกรณ์การเรียนตรงเนี้ยมีอะไรอยู่ตรงข้างหน้าอ่ะ ครูถามอ่ะ โอ๊คมีอะไรอยู่ตรงหน้าระหว่างตัวโอ๊คกับตัวอุปกรณ์ที่โอ๊คใช้เรียน
ไม่เอา
มีอะไรอยู่
เด็กใครเด็กครูเด็กหนู
ครูถามแม่ผมได้ยินครูไม่ชัดเพราะว่าเน็ตครูหลุด
เน็ตครูแน่เลยอ่ะเอาใหม่นะคะระหว่างตัวโอ๊คกับอุปกรณ์การเรียนที่โอ๊คใช้เรียนอยู่อ่ะมีอะไรอยู่ตรงหน้าอยู่ระหว่างตัวโอ๊คกับอุปกรณ์การเรียน
มีอุปกรณ์การเรียนที่นะ
ลบ
มีอะไรที่อยู่ตรง อ่ะอย่างเช่นครูมีตัวนี้ครูมี กระดานตัวนี้ นะคะอยู่ระหว่างตัวครูกับหน้าจอ แล้วหนูมีอะไร มีไหม มีใครมีสมุดอยู่ตรงหน้าไหมเอา
นี้
เออ
เนี่ย
นี่
อ่ะอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกคำว่าระหว่างเขาเรียกว่าระหว่างคำว่าระหว่างคือไม่นับตัวเราและไม่นับปลายทาง เหมือนระหว่างเธอกับเขาอ่ะเราจะไปแทรกกลางเขาอย่างเงี้ย
ระหว่างเธอกับเขามีคำว่าเพื่อนคั่นกลางอยู่
เออแบบเนี้ยมัน มันอย่างเงี้ยเออ มันไม่นับเราไง โอเคไหม <laughs> ระหว่างเนี่ยจะไม่นับตัวเรากับปลายทางนะคะระหว่างเพราะฉะนั้นห้าสิบเนี่ยไม่ใช่แน่ตัวแรก ตัวแรกต้องเป็นอะไร ระหว่างห้าสิบตัวแรกต้องเป็นห้าสิบห้าค่ะ
หนึ่ง
ไม่ใช่ห้าสิบเอ็ดด้วยนะ
อ๋อหาหาในห้าลงตัวลืมดูโทษครับโทษครับลืมลืมดูครับลืมดู
ไม่ใช่ห้า ไม่ ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติเด็กผิดเป็นเรื่องปกติครูผิดก็เป็นเรื่องปกติตัวแรกก็ต้องห้าสิบห้าเพราะมันบอกว่าที่หารด้วยห้าลงตัว อ่ะแล้วตัวถัดไปเป็นเลขอะไรคะ
หกสิบ
เจ็ด
หกสิบ อะไรอีก
หกสิบห้า
อ่ะหกสิบห้า ถัดไปเจ็ดสิบเนาะตัวสุดท้ายอะ
เจ็ดสิบ
จุดจุดจุด
ค่ะ ตัวสุดท้าย
สี่ร้อยเก้าสิบห้า
สี่ร้อยเก้าสิบห้าค่ะเอ้าจู่ๆมันกลายเป็นลำดับอะไรเนี่ย มันเพิ่มทีละเท่าไหร่
ห้า
เพิ่มทีละห้ามันเป็นลำดับอะไรคะนี้ ชื่อว่าลำดับอะไร ลำดับที่มันเพิ่มเท่าๆกันเท่าๆกันชื่อว่าลำดับอะไรอ้าว ยังไม่ได้เรียนลำดับอะไรนอกจากลำดับนี้ตัวเดียวลำดับเลขอะไร
เลขอะไร
เลขอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะมั่วหมดเลย
เลขอะไรนะจีนเพิ่งจะเรียนไปเพิ่งจะโจทย์ข้อนี้ไปเนี่ย
ลำดับอนันต์อนันต์ลำดับเออ
ลำดับอนันต์พ่อลำดับอนันต์ ลำดับเลขคณิต เรียกว่าลำดับเลขคณิตนะคะเพราะว่ามันมีผลต่างร่วมเนาะลำดับเลขคณิตเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเพิ่มทีละห้าเนี่ยค่ะนักเรียนอันนี้ก็บวกห้า อันนี้ก็บวกห้า เนี่ยมันจะบวกห้าไปเรื่อยๆแล้วเรารู้ได้ไงว่าบวกห้าเพราะมันใช้คำว่าหารด้วยห้าลงตัวนะคะบางคนบอกว่าครูมันไม่ใช่คูณทีละห้าหรอ นะคะแต่นักเรียนลองดูสูตรคูณแม่ห้า ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบพวกนั้นนะห้าหารลงตัวหมดเลยนะแต่มันคือการบวกเพิ่มทีละห้า นะคะคำบางคำเนี่ยมันพูดว่าหารด้วยห้าลงตัวแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันใช้การคูณหรือการหารแต่มันคือการบวกเพิ่มทีละห้ามันทำให้ห้าไปหารลงตัวนะคะอ่ะอันนี้มันคือลำดับเลขคณิตที่มีค่า d เท่ากับเท่าไหร่ ค่า d คือผลต่างร่วมถูกไหมคะผลต่างร่วมคือ ผลต่างร่วมผลต่างร่วมคือเลขอะไรลูก
ห้า
อ่าผลต่างร่วมคือห้าใช่ค่ะ ผลต่างร่วมก็คือตัวที่มันเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยค่ะบวกห้านี่แหละ เพิ่มทีละบวกห้าบวกห้านี่แหละค่ะ ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วครูถามอีกทีหนึ่ง ตอนนี้จากจากลำดับนี้นะ หนูมี เอ หนึ่ง ยัง เอ หนึ่ง คือเท่าไหร่คะ
ดีแล้ว
เอ หนึ่ง คือ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า ได้อะไรอีก D ใช่ไหม
นี่
D คือห้าและไอ้สี่ร้อยเก้าสิบห้านี่คืออะไรอ่ะ ฮะ
เอเอ
เอ
A A อะไรวะ A
เอ
ถูกต้องค่ะเก่งมาก A N นะคะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือตัวที่เท่าไหร่อ้าวแล้วยังไงต่อ โจทย์เขาถามว่ามีทั้งหมดกี่จำนวนนี่คือหาอะไรอ่ะ หาอะไรในสูตรตอนนี้หนูมี
หาย
เอ หนึ่ง หนูมี D หนูมี เอ เอ็น หนูขาดอะไรอีกตัวเดียว
เอ็น
เอ็น
เออแสดงว่ามันหา N ถูกไหมนะคะอ่ะแล้วเราก็เอาพวกนี้ไปใส่ในสูตร อันนี้มันแค่จากที่เราเคยอ่านนะคะเราจะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับห้าสิบห้าค่า D คือห้า เอ เอ็น คือสี่ร้อยเก้าสิบห้าแล้วหนูก็เอามาใส่สูตรเนี้ยสูตรสีแดงเนี้ยนะคะ ไม่ใส่สูตรสีดำแบบโอ๊กนะคะมันไม่เท่ต้องใส่สูตรสีแดง
โอ้ย
เฮ้ย ก็เล่นไปนึกอะไรออกก็เล่นไปอ่ะนะคะ เอ เอ็น คือสี่ร้อยเก้าสิบห้าอันนี้มันติดไปพืชไปไหมเดี๋ยวครูขยับก่อน เอ เอ็น อ่ะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบด้วยหนึ่งคูณ d นะคะ เอ เอ็น คือเท่าไหร่นะสี่ร้อยเก้าสิบห้าถูกไหม เอ หนึ่ง คือห้าสิบห้าถูกไหมคะ แล้วก็ n คือสิ่งที่เราต้องการหาถูกไหมค่า d คือห้า อ่ะแก้สมการ ไม่ต้องแก้ตามฝั่งซ้ายก็ได้ลูกแก้แก้เองก็ได้สี่ร้อยเก้าสิบห้าเอา ห้าสิบห้าไปลบเนาะ นี้โอเคไหม
เหลือ สี่ร้อย
เออ
สี่สิบ
เหลือสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็หารด้วยห้าเลยได้ไหมคะหารด้วยห้าก็จะเท่ากับ n ลบด้วยหนึ่งถูกปะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบแปดใช่ไหม
ใช่
เท่ากับ n ลบด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้น n เดียว นะคะ
อินเดียกับแปดสิบเก้าบวกหนึ่งไป
n เท่ากับแปดสิบแปดบวกหนึ่งก็คือแปดสิบเก้าเท่ากัน เห็นไหม ตกลงแล้วจำนวนที่เรียงกันระหว่างห้าสิบถึงห้าสิบห้าที่หารด้วยห้าลงตัวมีทั้งหมดแปดสิบเก้าจำนวน อ่ะแต่ถ้าโจทย์มันใช้คำว่าตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายเอาไม่ใช่ถ้า
เออเออ
ถ้าเกิดว่าโจทย์มันใช้คำว่าตั้งแต่อย่างเงี้ยจีนถ้าสมมุติว่าโจทย์มันใช้คำว่าตั้งแต่ห้าสิบถึงห้าร้อยแสดงว่าพจน์ที่หนึ่งจะต้องเป็นห้าสิบและพจน์สุดท้ายจะต้องเป็นห้าร้อย
ห้าร้อย
อ่าใช่ถ้าตั้งแต่ตั้งแต่คือเหมือนตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายคือตั้งแต่ฉันอายุเท่าตั้งแต่อายุสิบห้ามาหรือตั้งแต่บางคนพูดว่าตั้งแต่เกิดมา เงี้ยก็แสดงว่าตั้งแต่เกิดออกมาเลย นะคะหรือตั้งแต่ปสามมาไม่เคยไว้ผมยาวอีกเลยสมมุติสมมุติก็คือแสดงว่าเริ่มตั้งแต่ปสาม นะคะประมาณนี้ถ้าใช้คำว่าตั้งแต่แต่ถ้าคำว่าระหว่างเนี่ยจะไม่รวมเราไม่รวมปลายทาง โอเคไหม
เรื่องเรา
อะไร อ่ะ capture เจ้าหน้าที่จนท
คริสต์มาส ออกคริสไปเอง
เออคิดน่าจะคิดไปเอง
ออกคริสอยู่ฝ่ายเดียว
เออ เอ้ยสำเนียงดีเนี่ย speech ใช้ได้ speech
ยาก
<laughs> What about you <laughs> เสร็จยังเร็วๆ
อ่ะให้แคบบอกไม่บอก
เอาเอา
ไม่ซูมเอาเห็นไปหมดได้แค่ทีเดียว
มันเล็กไหมอ่ะ คือมันเล็กไหมล่ะถ้า เนี่ยจะเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหม
เห็นใครไม่เห็นก็ต้องเห็น
อ่ะ อ่ะโอเคถ้าเห็นก็เอาค่ะ
เอ่อพยายามดูรูปจากที่ผมส่งมันจะชัดกว่าที่ครูกิ๊กเอาไปเพิ่มนะครับเพราะว่าที่ครูกิ๊กเอาไปเพิ่มมันเกิดการเซฟอีกทีนึง เรียบร้อยครับ
โอเค มันจะต้องแอบแชทนินทาเราแน่ๆเลยเราเรารู้แล้ว
เปิดไมค์ไว้
อ่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะจงหา ว่าระหว่างเจ็ดกับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ มีจำนวนที่หกหารลงตัวทั้งหมดกี่จำนวนเออมาอีกแล้วคำว่าระหว่างเจ็ดกับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ รวมเจ็ดไหม
ไม่หลวม
ไม่รวมนะคะแล้วก็รวม หนึ่งพันหกร้อยสิบ ไหม
ไม่หลวม
ไม่รวมนะคะอ่ะแล้วหนูก็ต้องหา ตัวแรกให้ได้ว่าระหว่างเจ็ดเนี่ยและแต่ที่หกมันหารลงตัวตัวแรกคือเลขอะไร
สิบสอง
อ่าเลขสิบสองมีคนงงไหมคะอันนี้ มีใครงงไหม ถ้าไม่งงครูกิ๊กจะไปเร็วนะ ก็เร็วของครูก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> ครูกลัวนักเรียนไม่เข้าใจอ่ะสิบสองตัวถัดไปคืออะไรคะมันก็จะเพิ่มทีละหกถูกไหมสิบสองแล้วก็อะไรลูก
สิบแปด
สิบแปดแล้วก็
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ่ะทีนี้ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายเท่าไหร่ ลืมนะตัว
ตัวสุดท้าย
หนูเอาหนึ่งพันหกร้อยสิบหารด้วยหก
หนึ่งหกศูนย์หก หนึ่งหกศูนย์หก ใช่ป่าวะไม่รู้มั่วยังไม่
ไม่ใช่ มันจะได้หนึ่งหกหนึ่งศูนย์อ่ะนักเรียนกดตามครูเลยนะ มีใครใช้เครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลขตามครู
หนึ่งหกศูนย์แปด
เอาหนึ่งพันหกร้อยสิบหารด้วยหก ทำยัง จะได้ฝึกคิด
แล้วเอา
หนึ่งพันหกร้อยสิบหารด้วยหกได้เท่าไหร่คะตามเครื่องคิดเลข
สองหกแปดจุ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 ด
อ่าได้สองหกแปดจุดๆไป นักเรียนตัดจุดทศนิยมทิ้ง นักเรียนเอาสองร้อยหกสิบแปดคูณด้วยหกได้เท่าไหร่ ตัวนั้นแหละคือพจน์สุดท้าย
หนึ่งหกศูนย์แปด
ก็คือหนึ่งหกศูนย์แปดเห็นไหมคะ ได้แล้ว จากโจทย์นี้ก็จะได้ A A A หนึ่งเป็นสิบสอง ค่า D ก็คือเนี่ย ที่มันเพิ่มทีละหกใช่ไหมคะ บวกหก บวกหกไป นะคะ อันนี้คือค่า D แล้ว A N ก็คือพจน์สุดท้ายก็คือหนึ่งหกศูนย์แปด นะคะ หนูก็มาใช้สูตรเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย เราคิดแบบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ A N นะคะ เท่ากับ A หนึ่งบวกด้วยวงเล็บ n ลบด้วยหนึ่งคูณด้วย d นะคะ นักเรียนเราสอบเมื่อไหร่ดีวะเนี่ย คุยสอนไปคุยไปเด็กคงงเนาะ อ่ะ A หนึ่งคือสิบสอง n ก็คือสิ่งที่เราตามหาถูกไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องจบด้วยเพลงแต่เราก็หากันจนเจอนะคะ เตรียมเพลงไว้ด้วย อ่ะย้ายมาลูกหนึ่งหกศูนย์แปดลบด้วยสิบสอง ใครแก้สมการไม่ได้ใครงงบอกนะคะ อ่าหนึ่งหกศูนย์แปดลบด้วยสิบสองเหลือ หนึ่ง ห้าอะไร อ่ะเงียบ
หนึ่งห้าเก้าหก
ได้หนึ่งห้าเก้าหกนะคะ แล้วหนูก็เอาหกมาหารเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ n ลบด้วยหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าหก หารด้วยหกเหลือ
หกหก
สองหกหก เท่ากับ n ลบด้วยหนึ่งนะคะ เพราะนั้นสุดท้ายนักเรียนก็จะได้ n เท่ากับสองหกหกบวกด้วยหนึ่ง เนาะ เป็นสองร้อยหกสิบเจ็ดนะคะจำนวน เสร็จแล้วเรียบร้อย รวดเร็วทันใจมาก ทำเวลาได้ดี ใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ capture ที
ห้าสี่สามสองสามสี่ห้าแคป
อ่ะ เปิดแผ่นป้ายไหมวันนี้
เปิด
ต้องเปิดแล้วแหละ ได้กี่ป้ายอะคะวันเนี้ย